ในวันฝนตก ฝนตก มาเล่ ฝนตกตก Do you know where we gonna go? ฝนตกเหรอลูก เดี๋ยวมาม่าพาไปเที่ยวใช่ป่ะ อาม่าพาไปเที่ยวนะ อากงด้วยนะ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้นะฮะ เราจะเดินทางกันไปที่บางแสนนะครับ ก็เดี๋ยวอาม่าอากงจะมารับนะครับ มาเล่เต้นแล้วนะครับ พร้อมแล้วนะ วันนี้เราจะไปกันด้วยธีมนะครับ สีเหลืองฟ้าขาวนะครับ แหมพร้อมมากเลย ไหนมาเล่บอกยังพร้อมไหมครับ Are you ready? Excavator มาแล้วนะครับ ไป มาเล่ไปรับแม่มาแล้ว ชิง ทุกท่านครับ เห็นไหมครับ จิตรกรรมฝาผนังที่มาเล่ได้ทำเอาไว้ แม่พร้อม โอ้โห กระเป๋าพร้อม ตอนนี้ครับ รอกงรอแม่อย่างเดียว ได้ มาเล่ขอ มะละกอเป็นรองท้องก่อนเดินทาง งำ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก เจ๋วอะไรลูกพะพายา รองท้องนะ รอใครลูก รอกงแม่ใช่ไหม กงแม่ยังไม่มาเลย วิ่งเล่นก่อน มาเล่ใครมาแล้ว ใครมาแล้วลูก ดูดิ ใครมา เอาอาม่ามาก่อนเลย อันตี้ก็มา วันนี้จะเดินทางกันไป บางแสนนะครับ ไปพร้อมแล้วนะ ออกเดินทางได้ ไปทะเลพร้อมฝนอีกแล้ว หนักเลย
ขณะนี้มีเส้นทาง
ไหนอ่ะ
ของว่างต้องมีชุด
ท้องด้วยส้มโอ
ไปหน่อย
อร่อยมาก
ฝีมืออาม่าแกะ เนียนกิบ
เอาน้ำผึ้งเย็นกิน
แต่ก็เลยนึกออกเพราะว่าใน ในหมู่บ้านเขาชอบ ใช่เคี้ยวบาง
นี่เลียบทะเล ตรงนี้เลียบทะเลแล้ว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สะพานชลมารควิถี
เนี่ยเป็นชลมารควิถีแล้ว
เราไม่เคยมาทางนี้เลยอ่ะ
ไอ้นี่ขับเรียบ
ใช่แม่เลียบทะเลไปเลยเนี่ย
เคยมาไหมอันเนี้ย
ขับต่อไปบนสะพานชลมารควิถีอีก 2 กิโลเมตร
ตอนที่เรามาถ่ายพรีเวดดิ้งสองนั่นคือสุดท้ายอ๋อไม่เรามาครั้งหนึ่งกันตอนที่มาเล่ไอ้นี่เนาะมาเล่นทรายเนาะ
ใช่ใช่
อืม
หนูมากับสองกับเฮียแบงค์ไง
ใช่
ไปตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะข้ามไปที่ฝั่งหาดนะครับ ลองไปดูสิ
ตกแรง
เขาบอกว่าบางแสนตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนี้ หาดใสนะครับ แต่ว่าพอดีตรงที่เราอยู่ตรงนี้มันยังไม่ใช่เป็นชายหาดดีนะฮะยังมีที่กั้นด้วย ฝนตก
แหลมแท่นที่เราอยู่ตรงนี้คือแหลมแท่น
แหลมแท่นเหรอ ไม่น่าจะใสละเพราะว่าฝนด้วย
ตรงนี้มีทางลง
โอ้ ไม่ได้ใส่กิ้งนะ ไม่ได้ถึงใส่กิ้ง
แล้วก็ใสแล้วนะ
อ๋อหาดทรายอยู่ด้านโน้น
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แหลมแท่นนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันจะไม่มีหาดทรายให้เล่นเนาะ ต้องไปตรงนู้นอีกประมาณ100 เมตรค่ะ เดินไปใกล้ๆ ตรงนู้นจะมีหาดทราย
นู่นเลยต้องไปหาดทรายตรงด้านนู้นเลย
ใช่
ตรงจุดนี้นะครับก็เป็นทางเดินนี่ เดินชิลอะครับผม เป็นจุดเดินชิล ก็ค่อนข้างจะโรแมนติกนะ นี่ก็จะมีคู่ครับ ก็มานั่งทานอาหารกันนะครับ ฝนมันตกด้วยนะ คนเลยน้อย นะฮะ ตรงด้านนู้นนี่น่าจะตกหนักเลย โอเคเดี๋ยวตอนนี้จะเดินทางไปวัดแสนสุข พามาเล่ไปดูเปรต
ดูอย่างอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่เปรต
ทำไม เรามีสวรรค์ด้วยมีทั้งแดนสวรรค์มีทั้งแดนนรก
มีสวรรค์ด้วยบอก จะงอแงไป
ป๊าป๊ามาตั้งแต่เด็กแล้วเดี๋ยวหนูต้องดูด้วย หนูต้องเห็นบ้าง
กับอันตี้อากงอาม่าพามาตั้งแต่เด็กแล้ว
เนี่ยมาดูกันตั้งแต่เด็กแล้ว
ทำไมนึกว่าไดโน
ไปตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปในแดนนรกนะครับของทางวัดแสนสุขนะฮะ มาเล่มา ทุกอย่างยังคงเหมือน สมัยเด็กๆเลยครับจริงๆตัวเองเคยมาละนะฮะเมื่อสมัยเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปดูสิ่งที่ เป็นแดนนรกนะครับว่า เราทำผิด อะไรไว้นะฮะและจะต้องโดนชำระบาปอย่างไรนะครับ
ตามความเชื่อ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเหรอป๊า
นี่ไงดูเด็กข้างในเนี่ย
ทุกอย่างเหมือนเดิม
ไหนเข้าใด
มาเล่มีคอโคไดไหมครับ
นี่ไงเข้าใด นู่น เห็นยัง
เห็นไหม
ไหน
ครอกอะไรลูก
ครอบครัวอยู่ไหนชี้ดิ
เห็นไหมเห็นครอกอะไร คอกโครไดลูกครอกโคได
ว้าว
โอ้ยช้างมีไหมมีช้างไหม ช้าง
ช้าง
ไปดูข้างในก่อน
ไปดูข้างในข้างในมีอะไร
ออกโดย
ครับเราได้
มาเล่ดูข้างในเร็วตัวอะไรลูก
ไหนไดโนอยู่ไหน
ดูสิมาเล่จะกลัวไหมนะฮะ
ตัวเดิมๆเลย30 ปีก่อน
อาม่าจี้อาม่าจี้
ไอ้ ไม่ 30 40 ปีก่อนก็ยัง
มาเล่มองเห็นไหมลูก
นี่แต่ก่อนมันรู้สึกคนคึกคัก
มองเห็นไหมครับ
มาเล่นตัวอะไร
ไหนไดโนไหนไดโน
ได้ตัวอะไรลูก เห็นไหม เห็นไหม ตัวอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ตัวอะไร
ถ้ามาเล่เป็นเด็กดื้อมาเล่ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะเห็นไหม โอ้เพราะฉะนั้นมาเล่ต้องเป็นเด็กดีนะ
ก็คนที่ทำไม่
เดี๋ยวป๊าก็มาให้ดูใช่ว่าเวลาคนทำไม่ดีเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม
ไม่นังที่
มังกี้ไหนลูก
ช้าง
ช้าง มังกี้ช้าง
เนี่ย
อะไรฮะเห็นครอกอะไร
ไก่
ฮะพูดอะไรนะ มาเล่เห็นครอกอะไรนะลูก
นี่มาได้เห็นตัวนี้
อ๋อตัวนี้ตัวอะไรลูก ครอกอะไรนะ ครอกอะไรนะมาเล่
ก็คุย ก็คุย
คอกโครได เอาไหมฮะ
ตัวอะไรเข้าไปใกล้ได้ไหม
เข้าไปใกล้ได้ไหมฮะ ไปเราเข้าไปดูสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาทำอะไร นี่ไงโดนลากไส้ออกมากิน
โดนลากไส้เลย
ทำไม่ดี
เขาตายเลยอ่ะลูก
เล็ก
ฮะ
กินไส้
ได้ครอบครัว
คอกอะไรมาเล่
คอกเล็ก
ครอกโคไดครอกโคได สอนห้ามทำแบบนี้ดูสิเขาบอกว่าโทษฆ่าสามีผุสวัสดด่าว่าทั้งที่ผัวดีดั่งบิดาเลยนะ
มึงดีดังบิดา
นี่นะกราบไหว้เลยนะ <laughs>
กราบแทบ
เรียกมา
ไม่กลัวเลยนะ ฮะ วิ่งเล่นไปสนามเด็กเล่นเลยนะ
นี่ไงนี่ ปีนต้นอะไรเนี่ยนี่ต้นนี้
เริ่มเนี่ย40 ปีก่อนยังไง
ไป
เหมือนเดิมเหรอ
เพียงแต่ทาสี
หนูยังไม่เคยมาเลย
โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปตรงจุดเขตวัดใหม่
แม่
นะเขาบอกว่าไปอีก 400 เมตรครับด้านนี้เอง
ตรงนี้ก็มี เสียง
เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกัน
ปีก่อน
เนี่ยวัดแสนสุขวิสุทธิวราราม
อันนี้ทาสี
ทางไปเสด็จพ่อร5นี่
นี่แบบอะไร
แต่ทางก็ใช้ได้เลย
หน้าฝนมา
หน้าฝนนะ ไปตามป้าย
มีอะไรมั่งที่เขา
อ๋อ เดี๋ยวแล้วจะเรียกอะไรอีกลูก
เดี๋ยวเรา พร้อมจะเข้าไปสักการะนะครับสักเล็กน้อย มีมาถ่ายรูปกันนะครับ ใช่แม่เห็น ทางเข้ารูปนาคนะครับ ตรงนี้ก็จะมี เขตน้ำนะครับแบ่งเขตพุทธวาสสังฆวาสชัดเจนนะครับ ทำได้ดีมากบริเวณนี้สวยงามเลย จากนี้เดี๋ยวจะเดินเข้าโบสถ์ครับผมไปดูองค์พระประธานกันนะครับ ไม่วิ่งเล่นนะลูก ไปกลับบ้านแล้ว มื้อเย็นวันนี้เป็นอะไร หมูกระทะ นี่วัตถุดิบอย่างดี
ยังค่ะ
อุ้ยมีหอยเชลล์ด้วย มาเล่ มาเล่ครับ
กินอะไรลูก
มาเล่กินอะไรอ่ะ
ไม่กินเสีย
มาเล่กินเสา
ไก่
มาจะเอากุ้งยังไม่ได้
น่ากินมาก
กุ้งยังไม่ได้
อุ๊ยกระพง กุ้ง หมึกวง
ต้องหาหน่อยนึง มันไม่เข้าของ
หอยเชลล์อบชีส
ไหนคะ
ไปกินกัน
โปรแกรมนวดมัสซาจโดยเด็กชายปุริมปุณภพถาวรเด็กชายปุริมปุณภพถาวร เด็กชายปุริมปุณภพถาวร กันนั่นใครคะ น้องว่าได้ทำอะไรอยู่คะลูก ทำอะไรอยู่คะ นวดใช่ไหมนวดให้ป๊าป๊าใช่ไหมโอ้โอ้ สบาย
ว่าป๊าฟิน
โอ้ยคนนี้ก็สบาย ไปไหนอ่ะ
โอ้สุดยอด
ไปเลยไปเลยอีกรอบหนึ่ง เหยียบเหยียบเหยียบทุกคืนนวดทุกคืน อาม่าอันตี้ด้วยเหรอเดี๋ยวคิวต่อไปใช่ไหม
โอ้สุดยอด
โอ้โห
มีย้ำจุดด้วย
โอ้ อาแม่ด้วยใช่ไหมโอ้
โอ้ สุดยอด
โอเคโอ้แล้วก็พักผ่อนโอ้ เหนื่อยแล้วคะ พักแป๊บนึง อ่ะไปอีกรอบนึงแล้วอีกรอบนึงแล้วอีกรอบนึง เหยียบเหยียบป้อเสร็จแล้ว แบบป๊าป๊าอ๋ออ๋ออ๋อนวดย้ำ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 อ๋อย้ำย้ำย้ำโอเคโอเค
ย้ำจุดนี้
โอ้ย สุดยอด เป็นลมเลยเหนื่อย